คุณเคยสัมผัสเมืองพังงาในมุมที่สงบ เรียบง่าย และเปี่ยมด้วยมนต์เสน่ห์แล้วหรือยัง จังหวัดพังงา โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพังงา ขอเชิญร่วมพิชิตไปพร้อมกันกับกิจกรรม Andaman International Trail Running at Phangnga งานวิ่งเทรลที่ไม่ได้มีแค่เรื่องของการแข่งขัน แต่คือการได้สัมผัสธรรมชาติ และวิถีชีวิตของผู้คนในท้องถิ่น ผ่านระยะทางการแข่งขันในระยะ 6 กิโลเมตร 13 กิโลเมตร และ 25 กิโลเมตร ในวันอาทิตย์ที่ 14 กันยายน 2568 นี้ ณ สนามโรงเรียนบ้านคอกช้าง ตำบลบางเหรียง อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา จะสายชิลหรือสายแข็งก็วิ่งได้หมด เพราะนี่ไม่ใช่แค่งานวิ่งธรรมดา แต่มันคือสนามปลุกหัวใจของนักผจญภัยตัวจริง เลือกระยะที่ใช่ แล้วไปมันส์ให้สุดแรง สายเทรลห้ามพลาด สนามนี้มีไว้ให้วิ่งล่าเกียรติยศ แล้วพบกันกับ Andaman International Trail Running at Phangnga